อ่าแต่ว่าช่วง เอ็น บี ที News ช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่บรรยากาศการเลือกตั้ง สสของหน่วยเลือกตั้งที่ สิบ หมู่ที่ แปด ตำบลบางแขม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เรารายงานไปแล้วล่ะ วันนี้มีความคืบหน้า
อืม
เพราะว่าวันนี้เป็นการเลือกตั้งใหม่นะคะ
ค่ะ
ตามที่กกต.ประกาศ เนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นมีฝนตกหนัก แล้วก็ลมแรงทำให้สถานที่ลงคะแนนได้รับความเสียหายค่ะ พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่ สิบ หมู่ที่ แปด ตำบลบางแขม อำเภอเมืองนครปฐม พากันเดินทางมารอใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสตั้งแต่ช่วงเช้า บางคนเนี่ยเขาบอกว่ามารอตั้งแต่ก่อน แปด โมงเลยนะคะ เพื่อแสดงพลังของคนจังหวัดนครปฐมอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่น คุณสมชายหิตการุณค่ะ คุณตาอายุ เจ็ดสิบ ปีเลย มาใช้สิทธิ์คนแรก บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีโอกาสมาใช้สิทธิ์ที่บ้านมีผู้มีสิทธิ์ สาม คน แล้วก็จะทยอยออกมาใช้สิทธิ์เช่นกันค่ะ
ร้อนนะครับ สายๆแล้วร้อน ขอเชิญชวนทุกคนมาเลือกตั้ง ให้เหมือนเดิม
ขณะที่นายยงยุทธสวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนางสาวบุญเรือนไทยวัฒนธรรม ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดนครปฐม ก็ได้ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อย ก่อนการเลือกตั้งเวลา แปดโมงเช้านะคะ ซึ่งเขาได้ย้ายหน่วยเลือกตั้งมายังบริเวณหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางแขม เพื่อความมั่นคงของหน่วยเลือกตั้งไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกค่ะ
วันนี้ก็ความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนในหน่วยที่สิบก็น่าจะเยอะอยู่เนาะ
ก็เริ่มเริ่มมาแล้วค่ะค่ะ
นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีมีการตั้งประลำใหม่นะครับ ก็ เอาให้มันแข็งแรงนะครับ ก็ยึดโยงกับอาคารของอบต.บางแขมนะฮะ กรณีอาจจะมีลมแรงเหมือนเหมือนวันที่สิบสี่นะครับ แต่ก็คงวันนี้น่าจะเป็นไปด้วยดีนะครับ แต่เราก็มีเตรียมการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับ เมื่อวานมีการเคาะประตู
ใช่ค่ะ
นะฮะเคาะประตูบ้านทุกบ้านนะครับนะฮะนะฮะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนในหน่วยที่สิบนะฮะได้รับรู้รับทราบว่าวันนี้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับ
สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่ สิบ เขตเลือกตั้งที่ หนึ่ง จังหวัดนครปฐมนะ อย่างที่บอกไปคือเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว สิบสี่ พฤษภาคม หน่วยเลือกตั้งแห่งนี้ถูกลมพัด แล้วก็ฝนตกหนักจนเต็นท์เลือกตั้งพังเสียหาย ขณะนั้นเนี่ยมีผู้เข้าใช้สิทธิ์ลงคะแนนไปแล้ว เจ็ดร้อยหกสิบสาม คน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสาม คน ทำให้การใช้สิทธิ์เป็นโมฆะค่ะทางกกต.เขากำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่ในวันนี้ คาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะนับคะแนนเสร็จสิ้นไม่เกินเวลา สองทุ่มนะคะ ก็ลุ้นกันค่ะ